ครับหลังจากเราเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับเครื่องนี้ MacBook White Unibody นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย ปุ่ม Control Option Shift นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ทีนี้หลังจากเราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับเราจะ test นะครับว่า ปุ่มเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ search ใน Google นะครับก็จะเป็น คีย์บอร์ด test นะครับออนไลน์นะครับ จุดตรงนี้แสดงว่าถ้าขึ้นสีแบบนี้แสดงว่า ปุ่มใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับ Control Option Command Shift Cap Lock Tab นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ Command นะครับ Command ตัวนี้นะครับ Option นะครับ Shift Control จะไม่มีนะครับฝั่ง Mac ฝั่งนี้นะครับ ลูกศรนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ 90 underscore นะครับ delete นะครับ Q Enter นะครับ Z นะครับ Z ขึ้นนะครับ V B N M นะครับ โอเคครับ Space Bar นะครับ คลิกขวานะครับคลิกซ้ายนะครับ F1 แถบบนจะกดไม่ได้นะครับจะเป็นของฝั่ง Windows นะครับ Escape ตัวบนใช้ได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่นะครับ